จึง ทันนิด
ถาม
ถามนิดว่าแม่
เรา
เราเอาเงินนี้ไปซื้อของเล่นดีไหม บทที่สิบสี่
อ่าเร็ว
นิดเลียง ตอบ
ๆรีบ
รีบตอบแม่ว่า อย่าเถอะครับคุณแม่ เรา เรานำกระเป๋า สถานไป
สตางค์
สตางค์ไปเล่น
ไปบอก ตำรวจ
สตางค์ไปบอกตำรวจกระเป๋า
อืม
นี่
ไม่อะ
นี่นี่
หา
นาเธอเงิน
หาทาง
หาทางเงิน
คืนเงิน
คืนเงินให้เจ้าของกระเป๋า
สตางค์
สตางค์ ดีความ
ดีกว่า
ดีกว่าครับคุณแม่ คุณแม่ของนิดได้เก็บกระเป๋า
ได้กลับ
ได้กับกระเป๋า
ไปเล่า
ไปเล่าให้ ให้อะไร
เล่าเรื่อง
เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคน
ให้คุณพ่อ
ให้คุณพ่อฟัง
คุณพ่อและคุณแม่
นี่ คุณพ่อและคุณแม่ แม่ต่าง
ต่าง
ต่างก็
ก็
ก็ชมเอ่ย
ชมเชย
ชมเชยนิด นิดหน่อยเหรอ ที่โรงเรียนประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนได้เช่น
ได้เชิญ
ได้เชิญคุณประจำชั้นชั้นของนิด ไปเก็บ หนัง
ไปรับหนังสือ
ไปรับหนังสือ
ชมเชย
ชมเชย
นี่นี่ จากผู้ปกครอง
จากผู้ปกครอง
เร็ว